สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ อัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับท็อปที่กลับมาอีกครั้งนะครับ มีหลายจี้เลยนะครับ มี ไพ่ทาโร่นะครับดักแบร์นะครับไพ่ทาโร่หมี สปริงไดโน แหวนป้องกันนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบผู้ชิดนะครับ ปืนสบู่ วิธีการตามหานะครับมัน มี ก็ต้องสะสมนี่ก่อนครับ เครื่องนวดแป้ง A นะ1ชิ้นครับ แล้วก็ แป้งโด้นะครับ2ชิ้น แล้วก็แอปเปิล A บวกนะครับ2ชิ้นนะครับ ได้เป็นคุกกี้แอปเปิล S นะครับ สะสมเครื่องนวดแป้ง A นะครับชิ้น แป้งโด้ A นะครับ1ชิ้นนะครับ แล้วก็บรอกโคลี A บวกนะครับ แลกเป็น S นะครับ อย่างที่3นะครับสะสม A นะครับ1ชิ้นนะครับ แป้งโด้นะครับ A นะครับ2ชิ้นนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตสายรุ้ง A บวกนะครับ2ชิ้นนะครับ แลกเป็นคุกกี้พิซซ่า S นะครับ ตามนี้เลย ส่วนอีเวนต์แรกนะครับ แลกน้อยสุดคือคุกกี้แอปเปิล S นะครับ2ชิ้นนะครับ S นะครับได้เป็นฟองสบู่อุปกรณ์เขียนแบบครับ แหวนป้องกัน ส่วนพิซซ่านะครับ แลกเป็นสปริงไดโนนะครับ jetpack ไพ่ทาโร่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีอีเวนต์แลกเปลี่ยนด้วยนะไพ่ทาโร่หมีนะครับ กับ ยาแห่งฟ้ามืด S นะครับแลกเป็นไพ่ ทาโร่ดาร์กแบร์นะครับ อีเวนต์เล่นก็โทยซึ่งก็ลูกบาศก์เพชรนะครับลายก็ลูกบาศก์มรกตนะ triple ก็100เพชรนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่า มันจะออกดีหรือเปล่านะ อ่ะเปิดคูณ5ไปก่อน โอเคครับ Apple A บวกมานะครับ ไปต่อครับ ได้เป็นเครื่องนวดแป้งนะ ถือว่าออกดีอยู่นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับ ไป50เพชรแรก ไปต่อครับ ยาวๆไปครับ เฮ้ย <laughs> มันไม่มาเลยอ่ะ โอ้โหเปิดของดองมานะเปิดไอ้นี่ไม่มาเลยนะครับโอเคครับบล็อกโคลี่ A บวกมานะ โอเค ยาวๆไปครับ เงียบเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับแอปเปิลมานะแต่วัตถุดิบ A ผมไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย โอเคบล็อกโคลี่มา อ่ะอีก 2-3 รอบแล้วกัน โอเค ได้เป็นแป้งโดนะครับ อ่ะ เปิด lucky ก่อนนะครับ ที่ผมเปิดไปประมาณ10รอบนะครับ ก็ตีประมาณ500เพชรนะ500เพชรก็ออกดีอยู่ครับเนี่ย แต่พวก GA ไม่ค่อยออกนะครับ โอเค แอปเปิลใหม่แล้วนะครับ แอปเปิลเหมือนจะออกดีสุดนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ อันนี้ออกยากสุดนะ ช็อกโกแลตนะครับ ส่วนแอปเปิลนะครับ ออกดีสุดนะ แล้วก็ขาดพวกแป้งโดนะครับ อีก1ชิ้นนะครับ จะได้เป็น คุกกี้แอปเปิลเอสนะครับ แต่ก็ต้องสะสม2อย่างอ่ะ ถึงจะแลกได้1จี้หนึ่ง อ่ะ โอเคครับ ก็มารีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ